สวัสดีครับ ผมหมอทัศน์นะครับ ถ้าท่านใดนะครับกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนะครับ เดินแล้วปวดกระดูกบ้างนะครับ กระดูกเปราะกระดูกบางนะครับ หรือว่าที่จะต้องทานแคลเซียมเม็ดเป็นประจำเสียเงินเสียทองเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ครับผมมี 5 ผักนะครับ 5 ผักอาหารธรรมชาติเลยนะครับ ที่จะช่วยทั้งนะครับเสริมความแข็งแรงกระดูกของท่านนะครับ ควบคุมน้ำหนักของท่านนะครับทำให้ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องทานยาโดยไม่จำเป็นนั่นเองนะครับ และ 5 ผักนี้นะครับหาทานง่ายมากๆครับและแคลเซียมสูงปรี๊ดเลยนะครับ อันดับแรกครับนั่นก็คือดอกแครครับสูงมากๆเลยนะครับแคลเซียมนะครับ อันที่2นะครับนั่นก็คือคะน้านะครับ อันที่ 3 ก็คือผักโขมนะครับ อันที่ 4 คือตำลึงนะครับ อันที่ 5 คือใบเหลียงนั่นเองนะครับ โอเคจำกันได้นะ ลองเอาไปทานกันดูนะครับ ทานให้หลากหลาย และอย่าลืมเดินเยอะๆ โดนแดดเยอะๆ นั่นเองครับ